ตอนนะครับสิเจ็บบวสวดปันเตกรัตตาคาตาอฏิกังนามะคามยะปฏิกังเถ้านาคตังบุคคลแม่ควรคำหนึ่งถึงสิ่ที่ร่องเหนือไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงมุญญาตตีตามปายีนาตังอปาจัรจาราาคตังสิ่งใดล้วนไปเรียสิ่งหนึ่งก็เป็นอนาลัพย์ไปเรียสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นอยาโยตนมังตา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 วิปัสสติอาศังยีดังอาศังกุปังตาวิตามะนุปัลวายยี พก็บุคคลใดเห็นแจ้งตามปัจจุบันในงกนนีนแมงกานีเนนทำเนินนั้นได้บุคคลนั้นผู้จเรียนทำเนินนื้อผู้นั้เกิดตัดเชว่าจิตจำมาตาปังโคสัญญามะ่านางสุีเพื่อตางความเปลี่ยนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งหน้าอีโนสังคาราเตน่ามาเตเนนัมจุนาเพราะความปั่นเปียนกับมาจุระผู้มีเสนาใหญ่นั้นก็ไม่มีเกลียทั้งหลายเอวังวิญญาณิมาตาปิงเอาลัตตมาตันติตังตังเวปัสสกลสตุสิสันตุวาจิตาเตมุนิติ พระมูนิผู้สอบยอมเนี่ยพวกคนผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียนไม่เกิดการตั้งกลางวันและกลางคืนนั้นเลยว่าผู้มีนาทีหนึ่งจะเรียนด้วยประการและนี้เลยสิบแปดบอสวอปินาปัญจาวีคณะปร์ตาเฟสลาธโมไม่อฮิสลังอนาติโตเรามีความเกเรธรรมดาใจเริ่มเบิกความเกเรไปไม่ได้ ปยญาที่ดโมไม่หยีปัาที่อนาติโตเรามีความเจ็บไข ja an ja ้เป็นธรรมดาจะเริ่อนบนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มายาณ่าดำโมไม่หยีปัานางอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะเริ่อนบนความตายไปไม่ได้สเปยีเมปีหิมานาปีหินานาโววีนนาโวเราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องป้าตาจากของน่าของเจริญใจทั้งหลายตั้งปวง คำปัสสาคไม่กรมตายาตัวกรมาโยนี้กรมาปันนตัวกรมปฏิสาโนเรามีกรรมป็นของของตัวมีกรรมป็นผู้ให้ผลมีกรมป็นแรงเกิดมีกรมป็นผู้ติดตามีมกรรมป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังใครสามีกคยา,นางนังวา่าปะปังวตาต่สายายตัวไิสามีเราทำกรมมันได้ไวเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายายคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสึกไปเอวางอเมอยาบี้ยปะจะวิคิดสะพังเราต้องอาวควรพิจารณาอย่างนี้นทุกๆุกวันเถิด สิต่างหสวดสดวตาจคุณโยชนคถาุกข์ปัานนีุขหายปัจานิยนยสปัเจนสกุตุสัพเพปิานิโนอิตาว่าตาจามิสัพปตังมุญะสัพปตังสัพเพติวานุโมันตุสัพสัพิสติยากานันทันตุสตายาสิงหละันตุสัพปาภาวนาบิดาาวุตุขันสตุดวตาคตาสัพเพปุตาบาลปัาปยกายังกยังพลังอันานังจติงหลังมนามิสัพสะโส นี่สิบวสุวติวดาปฏิทานาคาถาข่นทำไมยังปฏิทานาคาถาอยู่บ่ามั้งสิยาเทวดาสันติวิงาลาวติเนตุเปกาลิปุติกาลิจายิงกาอิงกาธรรมะตานีนาปวันตุปุสิตาโสติงกาบุติตาวินาลามาตุลีติลาจมัสานวากาจิบิโกะวัศลามิงกาดานาปฏิอุบาสกะขามาจิติสานิคามาจสติลาสัมปนาพุทธาพุทธะสุขิตาปวันตุปิศลาพูชายีปิจานตัสัมปวัสังติสัตตุ Satang atau bapa ni kan ni yang ni kang sama walang padi kat sini sampai di tu kasa kalun tu sangkang yang satu jilang satang tamu tamu tak lagi buka lah tu sabar wa ada ya jadi naya cak kami lah kan tu satamu sampai di tamu kali nu ting sabar boleh ya mana kami ayah อีสิเวทบทบสวดสัพพปฏิทานคาถาไปหันทำไมยังปฏิทานคาถาอยู่ปานามาซบุญญาสิธานิกาตาสะขอสัตทังหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณยานันยานิกาตาไม่จงเป็นผู้มีส่วนหนึ่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้เตสันกับวัคคินโอโฮต,ตุเลยบุญทั้งหลายอื่นที่ขราพเจ้าได้ทดําแล้วสตานันตาปะปามานาคาเยปิยาคุณาวันตาจะคือชนหลอดใดเป็นที่รักผู้มีคุณมายังมาตาปีตาทโยมีมารดาปิดาเลขของ ของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ตามเมจะปายะที่ตา่าวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นงันเยมัชาชาตาวีลโนโลเลสาตทั้งหลายเดินที่เป็นกลางสัตตาปิาติโลกาสามิงเลมีเวงการตั้งอยู่ในโลกเตปุมาจะตุโยนิกาเคดในพบสามเิดในกำเนิดสีปันเกกัจตุววกาลานิขานาเลกันหนึ่งเลกัน,นสี่สังสรารตาบ้าวา,าเวต้องแทะอยู่ในพบน้อยในพบใหญ่ยาตันเยปฏิทานาม,มี สรัสรรอใดทราบการใน้สว่วนบุลของข้าพระเจ้าแล้วนานุโมทนาตุเตสังอย่างขอสัตว์รนั้นจงนุโมทนาตาอีเถิดเยียีมังนับปัญญานันติก็สัตวรอใดย่ยอมไม่ทราบการให้ส่วนมุลของข้าพเจ้านี้เตวาเตสังนิวทายุงขอเตทั้งหลายถึงแก้งเกสัตว์รนั้นมายาธินานาบุญญานานพออ่ออกเคินนุโมทนาบุญทั้งหลาย อนุโมทานาอิตุนาธิกาปเจ้าไวเรสเบสับสบตาสะต,ต้าอุตุอคสัตังควงจงยามีเวนเวลาสุขะชีวินโนอยูเป็นสุขสมเอเถิดเข้ามาปะทนันจ่าปปูนาตูเลจุนตุนตาางานกระเสิมเตือนตีชะชะชิสะตังสุภาขอความวางอันเดีของสัตว์หล่นนั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธนทตานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการแสดงาัณฑ์บัณฑ์มณีบัณส์บัาพระประลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจวงเกิดมีเก่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกไปทั้งปวงขอยข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายที่ติวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดใจายม์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาเลีกโปรดนำหน่วยพอให้เก่ข้าพเจ้าเรียกว่าถูกมงคลว่ากินงไพดีปีนาโดยมูลในที่สมเด็จพระญามอสงวรว่าบ่าววนิเวศิหาน ตลอดจนว่าตถุมงคลทั้งหลายที่สางถึงสร้างขึ้นทั้งที่ฝ่ายมาเลที่จะสร้างในอนาคตจงเปียนด้วยอนุภาพแห่งภาพบปริดและกรรมมงคลในบ้าคาาต่างๆขอจงสามเดกศักดิ์สิษรรษทธุประการเตือนสาธุสาธุสาธุ